จะพาท่านผู้ชมมาดูดอกรักค่ะ ดอกรักนี่เกิดตามธรรมชาตินะคะ ชื่อเป็นมงคลมากเลยค่ะ ช่อนี้กำลังเก็บดอก อยู่ในวัยเก็บดอกไปร้อยมาลัยได้แล้วค่ะ นี่ดอกตูมค่ะ ดอกสวยงามมากค่ะ อันนี้ลำต้นของเขานะคะ เกิดอยู่ตามป่าค่ะ อยู่ตามธรรมชาติค่ะ ชื่อเป็นมงคลมากเลยนะคะ ดอกรัก คำว่ารัก ก็มีแต่คนต้องการค่ะ ต้องการให้มีคนมารัก หรือว่ารักใครสักคน คนที่ยังไม่มีความรัก มาชมคลิปดอกรักนี้ ก็จะมีความรักนะคะ เพราะว่าชื่อเป็นมงคลมากค่ะ คนที่มีความรักอยู่แล้ว หรือว่าความรักกำลังจะจืดจาง ก็มาชมดอกรัก คลิปดอกรักนี้นะคะ แล้วความรักจะสดใส ไม่มีวันจืดจางค่ะ เพราะเป็นมงคลค่ะ ดอกรัก คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ท่านผู้ชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องอัญชสา ชาแนล ลูกแมวเฉาก๊วยด้วยนะคะ แบ่งปันความรักให้กันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ